สวัสดีครับ ผมเบนนะครับจากเพจ sabuy decor นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โชว์รูมของบริษัท เค ซี Base นะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูมู่ลี่นะครับว่ามีอะไรบ้างนะตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับมู่ลี่ไม้นะครับ เป็นมู่ลี่ไม้ขนาด สามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับจะจะเป็นใบเล็กนะครับรุ่นนี้ แล้วก็ระบบนะครับที่จะให้ดูตัวนี้เรียกว่าระบบเชือกปรับนะครับ ก็ใช้งานยังไงมาดูนะครับ ก็จะมีสองเส้นนี้นะครับสองเส้นเนี่ยจะเป็นตัวปรับใบนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวดึงขึ้นดึงลงนะเดี๋ยวจะลองทดสอบนะครับ อ่าดึงขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วหยุดนะครับ พอหยุดแล้วแกนล็อกตัวนี้จะล็อกนะครับ ส่วนเวลาเราเราจะให้ลงนะครับเราก็เพียงแค่ ดังดึงไปอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ตัวนี้ อ่าปล่อยก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งการปล่อยเขาอะก็จะลงค่อนข้างแรงนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นระบบที่แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะครับ แต่ส่วนทางผมเนี่ยผมจะชอบระบบโซ่วนนะครับ ซึ่งเป็นระบบต่อไปเดี๋ยวไปดูนะครับครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมู่ลี่ไม้นะครับ ระบบโซ่วนนะครับ ตัวนี้เป็นใบ สามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ แล้วก็จะมีแบบ ห้าสิบมิลลิเมตรด้วยนะครับ ซึ่งแบบ ห้าสิบมิลลิเมตรเนี่ยจะเป็น รุ่นที่แบบยอดนิยมกว่านะครับ มาดูกันนะครับสำหรับมู่ลี่ไม้ระบบโซ่วนใช้ยังไงนะครับ ก็จะมีโซ่เนี่ยนะครับเส้นเดียวเลย ซึ่งจะต่างจากจากเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นเชือกที่จะมีหลายเส้นนะครับ วิธีใช้นะครับ ถ้าเราดึงด้านตรงข้ามอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นการปรับใบนะครับ อย่างนี้นะครับง่ายๆเลย แต่ถ้าเราอยากจะดึงขึ้นเพียงแค่ดึงต่อนะครับ ด้านใดด้านหนึ่ง นะครับ ก็จะขึ้น หรือดึงด้านตรงข้ามก็จะปรับใบแล้วได้ยิ่งดึงต่อ ก็จะเป็นการเอาลงนะครับ ระบบนี้ก็จะจะดึงขึ้นดึงลงช้าหน่อยนะครับ แต่ว่า มันจะพังยากกว่าระบบที่แบบปล่อยแล้วลงเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะชอบนะครับในการขายเพราะว่าไม่ต้องมานั่งซ่อมบ่อยๆนะครับ โอเค นี่ก็เป็นระบบโซ่วน ก็โซ่เนี่ยนอกจากที่เราดูมาเมื่อสักครู่ที่เป็นโซ่พลาสติกนะครับ ก็สามารถเพิ่มเงินอัปเกรดได้นะครับ ถ้าจะใช้ตัวนี้นะครับเป็นโซ่สแตนเลสนะครับ ก็จะทำให้ดูงานเนี่ยดูหรูหราขึ้นมานะคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นการ present คร่าวๆนะครับในเรื่องของวัสดุ แล้วก็ถ้าลูกค้ามีคำถามใดๆนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาทาง inbox ได้ตลอดเวลานะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ